เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเป็นเกม MapleStory R Evolution กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็ได้มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเพื่อนๆซึ่งใน part นี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูกิจกรรม แต่ละกิจกรรมที่มีการอัปเดตใหม่แล้วก็การร่วมกิจกรรมนะครับว่าเราสามารถร่วมสนุกได้ด้วยวิธีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนที่ชอบก็ขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ในเกม MapleStory R นะครับเพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดกิจกรรมในหน้าต่างของคำว่า Event นะครับก็มีการอัปเดตกิจกรรม 2 กิจกรรมขึ้นมานะครับนั่นคือซีซั่นพาลาดินผจญภัยนะครับที่เราจะได้รับการ์ดส้มไปเลยแบบฟรีๆกับกิจกรรมหนึ่งครับก็คือ Maple Run เดี๋ยวเราขอดูกิจกรรมในส่วนอันแรกกันก่อนนะครับสำหรับซีซั่นพาลาดินในส่วนของภารกิจซีซั่นพาลาดินครับมันจะเป็นภารกิจต่อเนื่องเป็นวันนะครับซึ่งแต่ละวันครับจะได้ของรางวัลที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆสามารถทำความสำเร็จอะไรได้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าภารกิจนะครับสามารถดองแล้วว่าสะสมไปได้แน่นอนถ้าวันนี้เราทำนะครับแล้วก็ภารกิจที่2มีแบบเดียวกันคุณก็จะสามารถได้รับรางวัลไปบางภารกิจที่เราต้องลงทำหลายๆครั้งนะครับก็สามารถสะสมดองได้และนอกจากนี้ครับมันจะมีภารกิจนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับยังมีของรางวัลในส่วนนี้ด้วยของรางวัลในส่วนนี้ครับนั่นคือการสะสมความสำเร็จนะครับก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆจนถึงการ์ดที่สูงที่สุดเลยนะครับนั่นคือการ์ดส้มอันนี้เป็นการ์ดสาย def นะครับมี SP โบนัสอยู่ที่ 2.3% status พิเศษครับมี crit bonus crit damage crit rate นะครับ hit bonus นะฮะแล้วก็ crit damage แตกต่างกันไปนะครับถ้าเราวางการ์ดเนี้ยเป็นเซตได้มากขึ้นเท่าไหร่ครับคุณก็จะได้รับ status ในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็บอกได้เลยครับว่าคุณสามารถได้การ์ดส้มแบบฟรีๆแค่เพียงขยันร่วมกิจกรรมบ่อยๆนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากๆเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกิจกรรมดีกว่าว่ากิจกรรมอะไรที่เราต้องทำบ้างอันดับแรกครับคือเราอินสะสมอันนี้วันที่2เราได้แน่นอนกิจกรรมต่อมาครับเข้าร่วมบอสโลกนะครับ3ครั้งแล้วก็ภารกิจที่3ครับคือภารกิจผ่านด่านฝึกผจญภัย2ครั้งนะครับก็คือการลงอันนี้นะครับเราก็ทำการกดจับคู่ไปเลย ก็ใช้เวลาในการจับคู่ไม่นานนะครับค่อนข้างเร็วมากๆเพราะว่าเป็นการจับคู่หลากหลายเซิร์ฟเวอร์ครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีคนลงกับเรานะครับก็ทำการต่อสู้ตีดีซี ในสิ่งที่บอกเลยว่า เห็นตัวอย่างนี้ damage ผมก็ไล่เลียงเขาอยู่นะเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถเคลียร์ผ่านมาได้ครับเพียงเท่านี้ภารกิจแรกของเราก็เสร็จสมบูรณ์กดรับไปนี่เป็นหนึ่งอันนี้นะครับก็อันนี้จะเป็นค่า Active นะครับสะสมไปเรื่อยๆเห็นไหมผมได้2แล้วเราจะไล่ไปเรื่อยเราต้องใช้ทั้งหมดประมาณ85ค่า Active นั่นเองในส่วนของกิจกรรมมีระยะเวลา7วันอย่าลืมที่จะทำกันด้วยนะครับกิจกรรมต่อมานะครับผมนั่นคือ Maple Run กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถไปลงกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลนะครับตามลำดับเนาะยิ่งเราไป tier ที่สูงขึ้นครับของรางวัลก็จะสูงมากขึ้นนั่นเองสิ่งที่น่าสนใจนั่นคือเครื่อง ANE นะครับอันนี้คือน่าสนใจมากๆที่เราสามารถสะสมไว้แลกของรางวัลได้นะเพื่อนๆก็สามารถเลือกลงสนามทั่วไปหรือว่าลงสนามแบบหรูนะครับ สามารถใช้เพชรนะครับ50 เพชรนะครับในการดูพอกดลงแบบหรูแต่สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือหลักฐานวิ่งนะครับไอ้คือหลักฐานวิ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถได้รับจากการทำภารกิจนะครับหรือว่าเป็นการทำ quest รายวันนั่นเองจะได้รับใน quest แรกๆเลยใน Active 20 คุณก็ได้รับมานะครับไอ้ส่วนนี้ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะทุกคนเมื่อเราทำแล้วเราก็สามารถ กดรับมาได้เพียงเท่านี้คุณก็จะมีบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อได้บัตรครับก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้มันก็จะมีหลากหลายหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้ารุ้งแพ็คต่างๆอันนี้การใช้เหรียญนะครับแล้วก็ Maple Run นะฮะเราก็ดูอันดับได้ว่าอันดับ1เขาใช้ไปเท่าไหร่นะครับโอ้โห 8,245 แต้มนะครับร้านค้ารุ้งมีอะไรน่าซื้อบ้าง นะครับก็มีหีบมหัศจรรย์ เศษโทเทมนะครับหินจันทรานะฮะในการสูบกาชาของเราไปลงแบบหรูเลยละกันนะครับกดลุย นี่ก็จะเป็นการวิ่งหลบๆนะฮะ คล้ายๆ การหลบปุ๊บปุ๊บ นี่ต้องระวังนะอันนี้เราต้องค่อยๆเล่นนะ อันนี้เราได้บูสต์ไม่เป็นไร ปุ๊บกระโดด2ครั้ง ระวังนะอย่าชนอย่าชนอย่าชนผมจะพยายามระวังให้มากที่สุด วิตื่นเต้นจริงนะกิจกรรมนี้ โอเคหัวใจ เหมือนพลาดได้3ครั้งนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โดดเก็บดาวครับพยายามเก็บดาวนะเก็บดาวได้เยอะๆนะ double jump นะครับเราสามารถ double jump ได้กระโดดเอา โดนไปหนึ่งชิบหายแล้ว เอาใหม่ใหม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสำหรับใครพลาดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีหัวใจให้เรากดรับนะทุกคนเนี่ยมันจะสามารถรักษาเราได้ ค่ะดีปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บนี่อ๋ออยู่ข้างล่าง ตอนนี้ผมได้ 4,000 แต้มเลยนะครับดูมุมขวาบนได้เลยกระโดดรับปุ๊บปั๊บ กระโดดเอ้ยกระโดดไม่ติด โอเคสวยครับเราได้หัวใจกลับขึ้นมาแล้วอ้าวเรียบร้อยเสีย <laughs> นี่ ตัวละครเราวิ่งไม่ได้เร็วแม่ครับเราสามารถหลบได้นะทุกคนกิจกรรมง่าย แต่ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆกดปุ๊บ กระโดดไม่ขึ้น ต้องกะระยะดีๆนะผมพลาดไปได้แล้วทุกคน อ้าว จบแล้วเหรอ เราได้เกรด S นะครับคะแนนที่ทำได้คือ 7,000 นะครับเราสามารถเริ่มใหม่ได้นะครับนี่ เอาใหม่เอาใหม่เราต้องได้คะแนนเยอะกว่านี้ เพื่อเอาอันดับสูงๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น มันสามารถเอาคะแนนอันดับที่ดีที่สุดของเพื่อนๆได้เลยนะครับนี่กดไปปุ๊บ เฮ้ยไม่มีเหล็กโอ้โหไม่มีแม่เหล็ก ปึ๊บ กระโดดหลบปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระโดดรับนี่โอ้สนุกเอาจริงกิจกรรมนี้สนุกมาก เอาหัวใจยังไม่ได้เสียซะหน่อย เมื่อกี้ผมได้ 7,000 กว่าใช่ไหมเพื่อนๆเราก็ต้องทำให้ได้มากกว่านะรอบนี้ แต่แม่เหล็กเราหายเลยอะฮะ อ๋ออยู่ข้างล่าง เฮ้ยน่าเสียดายแม่งอยู่ข้างล่างเลย ปุ๊บกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีกระโดดปุ๊บปั๊บ นี่ไงจะละอ้า คิดว่าจะไม่ได้เรียบร้อยชน ไม่เป็นไรเราได้หัวใจคืน นี่ อันนี้เราสามารถชนได้โอ้อยู่ข้างบน เฮ้ยผมจะครบ100แล้วอะแต่แม่เหล็กผมได้น้อยมาก ก็ได้มา 7,100 โอ้ครั้งก่อนดีกว่านะครับก็ถ้าเราพอใจกับคะแนนแล้วก็กดคำนวณได้เลย เพียงนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับนี่ก็จะมีหลากหลายเลเวลนะครับ สถิติของเราอยู่ที่7,115 จริงๆก็อยากได้สูงกว่านี้นะเราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับใครที่ อยากที่จะได้อันดับที่สูงขึ้นกว่านี้อันนี้เราก็ต้องดูว่า เหล็กดูดอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใครจำมุมได้ดีนะคุณสามารถเก็บดาวแทบจะทั้งหมดได้นะเว้ยทุกคนแล้วก็อันดับจะสูงขึ้น เมื่อกี้เราได้รับเศษมานะครับคุณก็สามารถนำมาซื้อพวกนี้ได้นะในร้านค้ามีขายนะแต่ว่าจะสะสมไว้ก็ได้เช่นเดียวกันครับหรือว่าใครจะเติมในส่วนของแพ็คก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสนุกๆที่มีการอัปเดตเข้ามาในเกม MapleStory R Revolution กันนะครับส่งท้ายในการตีบอสกันหน่อยละกันแน่ก็ได้เสร็จภารกิจการตีบอสไปในตัวด้วยของกิจกรรมแรกนั่นเองจู่ๆโอ้โหแรงจัดตอนนี้ผมอยู่อันดับที่232นะครับ ก็ต้องทำคะแนนได้สูงๆการตีบอสเพื่อนๆจะได้รับเพชรนะครับแล้วก็จะได้ stone ดูดจิตนะครับ stone ดูดจิตไปเอาดิโอ้เอาดิเอาดิเอาดิได้ buff นะอันนี้คือเราได้ buff จากสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยถ้าเลือกสัตว์เลี้ยงดีๆเนาะเพื่อนๆก็จะได้รับ buff ที่ดีกับตัวละครของเพื่อนนั่นเองเรียบร้อยนะครับได้อันดับอยู่ที่165นะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดในเกม MapleStory R Revolution นะครับในกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นการให้เพื่อนๆนะครับโพสต์คลิปวิดีโอในแพลตฟอร์ม YouTube Facebook หรือว่าอื่นๆที่เพื่อนๆเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนั้นนะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลตามนี้เลยนั่นก็คือ 1 ครับยอดวิว 1 คลิปถึง 100ถึง 999 ครั้งจะได้รับ Razer Gold Pin มูลค่า 20 ดอลลาร์นะครับจำนวน 150 คนนะพร้อมกับหินเทพจันทราคูณ 3 กับเพชรแดงอีก 500 นะครับและกิจกรรมตามนี้เลยขั้นที่ 2 ยอดวิวถึง 1,000 4,099 จะได้รับอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ยอดวิวไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับจะได้รับเงินสดมูลค่า 200 ดอลลาร์จำนวน 30 คนนะครับแล้วก็ของรางวัลเดี๋ยวเรามาดูวิธีการร่วมกิจกรรมกันหน่อยละกันนะครับก็คลิกเข้าไปที่รายละเอียดกิจกรรมต้องบอกว่า กิจกรรมนี้นะครับต้องเข้าไปรับใน Facebook เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเข้าไปดูเนาะระยะเวลากิจกรรมครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 สิงหานะครับและจะทำการประกาศผลในวันที่ 5 กันยานั่นเองก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนี่เพื่อนๆสามารถนำคลิปวิดีโอนะครับไปโพสใน Discord ของทาง MapleStory R Revolution ได้นะครับก็จะมีนี่เงินสด Laser Go Pin เป็นกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อเพื่อนๆร่วมกิจกรรมนะครับสิ่งที่ควรสำคัญนะครับนั่นคือเพื่อนๆจะต้องกำหนดแฮชแท็กนะครับ MapleStory R กับแฮชแท็ก MapleClip นะครับไว้ในคลิปวิดีโอข้างใต้คำบรรยายของคลิปของเพื่อนๆนะพร้อมทั้งใส่รูปอ้างอิงชื่อตัวละครลิงก์ UID ของเกมนะครับแล้วก็อธิบายผลงานพร้อมกับแนะนำอาชีพสำหรับผู้เล่นใหม่แนบลิงก์วิดีโอของเราและที่สำคัญครับเมื่อเพื่อนๆลงคลิปลงอะไรเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนนะครับเข้าไปกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มนะเพื่อที่จะได้แสดงตัวตนของเพื่อนๆแล้วก็ส่งคลิปให้ดูว่าเนี่ยของเรานะแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับให้เพื่อนกดเข้าไปเลยก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผมจากนั้นให้เพื่อนเลือกภาษานะครับผมก็เลือกเป็นภาษาไทยเนาะคลิกเข้าไป ก็จะมีให้กรอกข้อมูลนะครับตามนี้เลยนะว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณคืออะไรนะครับชื่อตัวละครคืออะไร UID นะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆก็จะให้กรอกข้อมูลนะครับผมตามขั้นตอนพวกนี้เลยอันนี้ก็เพื่อนๆสามารถลองไปกรอกดูได้นะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลเพียงเท่านี้ครับการร่วมสนุกของทางเกม MapleStory R Revolution เพื่อนๆก็สามารถรับรางวัลเป็นเงินสดและก็ของไอเทมในเกมอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ในเกม MapleStory R Revolution ก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมในส่วนนี้กันด้วยนะครับใน part นี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ